มาเปิดหน้าเลยฮัลโหลฮัลโหล
เปิดหน้าเลยค่ะ
เมื่อยมากเลยแม่ฮัลโหล hi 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 good morning วันนี้วันหยุดนะคะแฟนคลับวันหยุดนะคะแต่ว่าเราก็ตื่นคนเอ๊ะเดี๋ยวนะมันเป็นวันหยุดราชการเนาะวันหยุดราชการ
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเอกชน
แล้วก็เอกชนก็ต้องไปทำงานแล้วก็วันที่เราเริ่มผ่อนคลายแล้ววันนี้ดิฉันคาดหวังว่าเอ่อผู้ติดเชื้อจะเหลือน้อยลงซึ่งไม่น้อยลงหรอกเห็นวันก่อนเมื่อวันเห็นคนเดินทางกันเยอะอ่ะแฟนคลับของน้องฟลุกนะคะเข้ากันมาแล้วก็ขออนุญาตนิดนึงฝากชมแชทแชร์คือชมเราแชทกับเราแล้วก็แชร์โดยการกดติดตาม Facebook ของ ดาราเดลี่ ดอท คอม สวัสดีค่ะมีคนสวัสดีพี่กอฟใช่ค่ะชื่อกอฟกอฟอ๋อย้ำหน่อยนึงนะแสดงศักยภาพของพวกเราเราแฟนคลับหน่อยไปกดไลค์กอฟใน Instagram หน่อย
ว้า
ไอจีแม่ขึ้นอยู่แล้ว
ตลอด
นี่ ไอ จี ขึ้นอยู่
กอล์ฟ underscore enjoy
คือ enjoy นิดนึงไม่มีคนตามเลยคนตามน้อยมากอยากแบบมีคนตามเยอะๆแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเออเสร็จแล้วอ่ะจะตัดคลิปสั้นๆของน้องไปลงในเอ่อ ไอ จี ตัวเองดีกว่าเพื่อจะดึงกระแสผู้คน เนี่ยมีคนด่าคนเนี่ยทีมงานด่าตลอดเลยคือเนื่องจากเรามีคนตามน้อยไหนเต้าฟุกไหนดูซิมีใครพูดอะไรมาเก๋ๆมั่ง คุณไม่ทักชื่อพี่ฟุกมาอย่างเดียวค่ะต้องแบบอยากถามว่าอะไรอยากให้น้องทำอะไรหรือส่งคำศัพท์ที่อยากให้พี่ก๊อฟใบ้ให้น้องฟังก็ได้นะคะ
มีคนจีนด้วยแม่
เออ
เยอะมากแม่เม็กซิโกก็มี
ทักทายต่างชาติหน่อยแม่
นี่เฮามาได้ป่ะ
หัวชื่อก๊อฟ
วอชื่อกอกอฟเอ่อ Hi hello everyone from around the world ดูดีนะดูดีนะ
สิงคโปร์
ดูดีนะดูดีเดี๋ยวเมื่อไหร่ครบพันวิวปุ๊บนะจะรีบ โทรหาน้องเลยนะคะรอเต้าฟุกอยู่ค่ะดีค่ะรอเลยค่ะ happy ทุกคนคนจีนเยอะมากเลยสำหรับคนจีนนะก็เอาเอาใจช่วยเรื่องโควิดนะตอนนี้เหมือนคลี่คลายแล้วก็ขอให้แบบไม่กลับมาระลอกสองเนาะ
มีคนถามว่าวันนี้น้องฟุ๊กทำผมทรงอะไรตะกี้เราโทรไปเช็คเหมือนยังแบบ
ก็
เพิ่งตื่นฉันเห็นแล้วเพิ่งตื่นแบบผมแบบ
อาบน้ำ
วันนี้ขอคำถาม
แต่แต่แต่เมื่อสิบนาทีที่แล้วไม่รู้ให้เรียกชื่อพี่โอมบ่อยๆวันนี้เรามีเปิดช่วงนินทาพี่โอมด้วยนะคะแล้วก็ดีไม่ดีเดี๋ยวโทรไปหาโอมดีกว่า ลองติดต่อผู้ลองติดต่อผู้จัดการพี่โอมไว้ว่าเดี๋ยวอาจจะโทรหาแล้วก็เอามา
น้องรู้แล้วนะเอาจริงน้องรู้
เออ ไม่ไม่ก็หมายถึงโทรหาโอมเฉยๆว่าอาจจะแบบ เอาจากนี้มาคุยเฉยๆเดี๋ยวมือถือฉันก็ได้ฉันมีผู้จัดการโอมอยู่ อ่ะน้องพร้อมแล้วนะ
เดี๋ยวน้องรออยู่
น้องพร้อมแล้วเนี่ยน้องพยักหน้ากินอีกแล้วเอาเข้ามาเลยดีกว่าเต็มตัวปรบมือเพราะคนเกินพันไปตั้งนานแล้ว
ไปเลย
เย้ สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเช็คกันก่อนได้ยินเสียงกันชัดเจนเนาะ
ชัดเจนใสแจ๋วครับ
เอออ่ะจบการ ไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่า
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาครับเพิ่งมา
ไม่ชอบเลยอ่ะนี่คือเพิ่งตื่นหน้าใส่เบอร์นี้เลยเหรอ ตื่นกี่โมงเมื่อเช้า
เพิ่งตื่นครับผม ตื่นตื่นเก้าโมงครับตื่นเก้าโมงครับ
ตื่นกี่โมง เมื่อคืนนอนกี่ เมื่อคืนนอนกี่โมง
เมื่อคืนเล่นเกมกับพี่โอมเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนนั่นแหละครับ
เล่นเกมกับพี่โอคุณผู้ชมคะอ่าโน้ตเลยโน้ตเลยค่ะเล่นเกมเล่นเล่นเกมอะไรกันเล่นเกมอะไรเออเล่นเกมอะไรกันเล่นเกมอะไรกัน
เล่นเกมช่วงนี้เล่น Free Fire อยู่ครับผม
Free Fire
Free Fire ก็เล่นกับพี่โอมพี่นิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกมอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักหรอคนอื่น
ไม่รู้จักไม่
คนอื่นเขารู้จัก
อ๋อ
เอาเพราะคนอื่นเขา
ก็
ปกติชอบเล่นเกมจริงๆกิจกรรมร่วมระหว่างฟลุกกับโอมอ่ะถ้าสมมุติเราไม่ได้กักตัวโควิดอ่ะ
ครับ
ทำอะไรกันไม่เล่นเกมกิจกรรมร่วมกันปกติทำอะไรกัน
ถ้าไม่ได้เล่นเกมก็ก็แทบจะไม่ไม่ก็ก็คุยกันปกติทั่วไปจะไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรร่วมกันแต่ว่าพอมันมีเกมมามันก็มีอะไรที่ทำให้แบบว่าเออ ทำร่วมกันได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันก็ทำให้การที่เราต้องกักอยู่ในบ้านมันมีกิจกรรมไม่น่าเบื่อเนาะ
ใช่ครับผม
ต้องถามแหละต้องถามแหละคืองี้จริงๆเนี่ยตอนนี้แฟนคลับฟลุกเข้ามาเยอะแยะไปหมดแต่ว่าด้วยความที่เป็นดาราเดลี่เนาะมันก็มีหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาให้ฟลุกแนะนำตัวกับแฟนแฟนแฟนดาราเดลี่หน่อยเชิญเลยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมฟลุกณทัศน์นะครับผม ก็ผลงานที่ผ่านมานะฮะก็สำหรับใครที่เคยดูก็จะมีเรื่องด้ายแดง Until We Meet Again ครับ
แต่จริงๆเนี่ยก่อนด้ายแดงเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาฟลุกมาบ้างแล้วเนาะทำอะไรมาบ้างอ่ะ
ใช่ คือจริงๆก่อนหน้าเนี้ยฟุกก็จะเคยเล่นอ่าละครอย่างละครเรื่องไว้แสบสลายขาด
อ่า
แล้วก็อ่า อ่าใช่แล้วก็จะมีหนังเรื่องมอนซ่อนผี เรื่องตีสามคืนสามแล้วว่าก็เรื่องพี่ชาย
ฉันเคยสัมภาษณ์เธอฉันจำได้แล้วฉันเคยสัมภาษณ์นาง
เรื่องไหนฮะเรื่องไหน
เรื่องเรื่องเรื่องที่เธอไปซูเปอร์บันเทิงฉันจำได้
ซูเปอร์บันเทิง
ใส่เสื้อ ใส่เสื้อใส่เสื้อสีดำๆ
โอ้ใครจะไปจำ
มอนซ่อนผีป่ะฮะ
ใช่ตอนนั้นไม่แล้วฉันแอลน้อง
น่าจะ
ที่ที่ไปดรเสรีไงเมากันตอนนี้ว่าฉันจำได้ฉันจำได้แล้วจำได้แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อจำได้แล้วครับจำได้แล้ว
ฉันจำได้แล้วเพราะพี่อ่ะพี่ก็ถามทีมงานว่าเนี่ยนอกจากด้ายแดงน้องมันเล่นอะไรมาวะเพราะคุณหน้ามากเพราะอ๋อ น้องใส่เสื้อสีดำๆไปกับแกงแล้วฉันก็แอลน้องพี่ขอโทษนะที่ทำกิริยาไม่ดีกับน้องจริงๆคือคือจริงๆอ่ะเป็นคนที่มีผลงานเรื่อยๆแต่ว่าด้ายแดงเนี่ยคือผลงานสร้างชื่อเนาะ
ครับผม ครับ ใช่ครับผมใช่
เอาจริงๆเล่าเล่าเรื่องเล่าเรื่องการทำงานด้ายแดงหน่อยคือครั้งแรกที่ต้องมาทำงานด้ายแดงต้องมาเจอโอมต้องมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก่อนหน้านั้นมีการเตรียมงานหรือพูดคุยกับทีมงานยังไงบ้างอะครับ
ครับ จริงๆก่อนหน้าเล่นด้ายแดงเนี่ยก็คือฟลุคก็ไป cast เหมือนทุกคนนะครับก็ไป cast มาก่อนเหมือนกัน แต่ว่าฟลุคก็ไม่เคยรู้จักกับพี่โอมมาก่อนก็คือมาเจอกับพี่โอมมาวันเปิดตัวนักแสดง ก็เตรียมตัวตอนนั้นก็
ปิ๊งเลยนะปิ๊งเลยนะ
อะไรนะครับ
แค่ทำ แบบเอ่อถูกชะตากันเลยไหม
อ๋อถูกชะตากันเลยก็ก็ถูกชะตานะครับผมเจอครั้งแรกก็แบบโอ้ว้าวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
ว้าว
ว้าวคือแบบโอ้คนนี้เหรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่จะมาร่วมงานกับเราทำงานกับเราอะไรอย่างงี้ เออคือเรา เราก็จะมีเวิร์กช็อปก็จะอยู่ด้วยกันแบบว่าหลายเดือนก็จะมีแบบเรียนการแสดงละลายพฤติกรรมอะไรต่างๆครับ
แล้วพอมาทำงานจริงๆเป็นยังไงบ้างคือเจอครั้งแรกเรารู้แล้วอ๋อจะเจอกับคนนี้เวิร์กช็อปแล้วพอทำงานจริงอะมันเริ่มจริงจังขึ้นอะมันมีแบบ
ก็
กระทบกระทั่งหรือต้องปรับตัวอะไรเพิ่มเติมมา
โอ้ไม่มีครับกระทบกระทั่งครับปรับตัวก็แทบจะคือมันเรียกว่าทำงานไปเรื่อยๆแล้วมันสนิทกันมากขึ้นนะครับ แล้วมัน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 แบบความสัมพันธ์มันก็แบบค่อยๆแบบจากตอนแรกกลายเป็นแบบไม่ค่อยสนิทไม่ค่อยกล้าคุยกันมันก็เริ่มที่จะกล้าเข้าหากันเรื่อยๆครับ
จริงๆในกองใครช่วยใครเพราะจริงๆพี่ว่าโอมน่าจะใหม่ น่าจะใหม่กว่าฟลุกมาได้แนะนำการแสดงหรือช่วยกันมา
จริง โอ้จริงๆก็ไม่ได้พี่โอมเขาก็มีผลงานมาก่อนบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเราก็คือจริงๆมันเป็นเหมือนแบบความสบายใจของกันและกันมากกว่าเวลาพอเล่นฉากอะไรที่มันต้องมีแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบหอมแก้มอะไรเงี้ยกอดกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ ย
มันก็จะแบบ เขาเรียกว่ามันก็จะทำให้เราแบบว่าไม่เขินไม่อายแล้วก็แบบว่ากล้าที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออฉายา
ฉายาหน่อยฉายาเจ้าแก้มก้อน
ได้มาจาก
อ่าทำกัน
แล้วได้มาจากไหนได้ยังไง
ก่อน คือ แฟนคลับเขาบอกว่าตอนนั้นก็จะแบบยิ้มแล้วแก้มมันจะเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นก้อนลูกส้มอะไรอย่างเงี้ยฮะก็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 จะมาเป็นที่มาของเจ้าแก้มก้อน
ไหนยิ้มที่ไหนมาใกล้ๆหน่อยไหนใกล้ๆสิจะยิ้มเนี่ย เอ
เออ
อืม
อ อ๋อนี่คือที่มา
<laughs> ก็จะมาเป็นเป็นก้อนใช่ครับผม
ลองเยอะแก้มส้ม
เอาจริงสมมุติว่าถ้าถ้าแบบแฟนคลับไม่ได้ตั้งฉายาให้แก้มก้อนอะอยากตั้งฉายาตัวเองว่าอะไร
โอ้
อย่างพี่พี่ก็จะเรียกว่าน้องสวยอย่างเงี้ยพี่ก็จะ
เอาอะไรดี <chuckles> งั้นต้องเป็นน้องน่ารักได้ไหมฮะ
อ่าอย่างเงี้ยคือนึกนึกออกบางทีเราก็อยากแบบเออเรียกเราน้องน่ารักละกันอ่ะแฟนคลับน้องอยาก
อะไร <chuckles>
น้องอยากเป็นน้องน่ารักเจ้าแก้มก้อนน่ารักอย่างนี้เออเอาจริงช่วงอยู่บ้านเนี่ยกักตัวเนี่ยนอกจากเล่นเกมอ่ะฟลุกทำอะไรบ้างอ่ะวันวันนึงปกติกิจกรรม
เออครับผม ครับ คือจริง จริงๆทำหลายอย่างมากๆเลยนะครับก็คือเหมือนกับช่วงอยู่บ้านมันเป็นมันมีเวลาให้เราได้ทำอะไรแบบต่างๆเยอะมากอ่านนิยายดูหนังช่วงนี้ก็จะมีแบบว่าทำเป็นแบบ Fluke Cooking ก็คือ ทำอ่าทูน่า corn สลัดขายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ก็มันเป็นแบบกิจกรรมยามว่างที่เรารู้สึกว่าเออมันมันสนุกดีมันมันมันไม่อยู่บ้านเฉยๆอะ
ไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำทำอะไรขายนะลูก
เป็นอ่าทูน่าสลัดครับผมทูน่าสลัดกับแครกเกอร์
ทูน่าสลัด
ใช
ทำปกติทำตอนกี่โมงอ่ะ
่ โกดเป็นวันครับ <chuckles> ไม่นับเป็นกี่โมงครับ
ไม่ไม่ คืองี้คืองี้เดี๋ยวจะนัดด้วยเดี๋ยวจะให้ทีมงานอ่ะโทรหาฟุกนะแล้วพี่จะเตรียมอุปกรณ์ทำแล้วเราก็ไลฟ์กันอย่างเงี้ยแล้วฟุกก็สอนพี่ทำอย่างงี้ดูดีจะตาย
อ๋อ เออดีนะครับ
เออแล้วแล้วเดี๋ยวพี่นัด
แอลน้องหรือเปล่าเนี่ย
ฮะอะไรนะ
แอลน้องอีก
ไม่เอาไม่เอาหรือไม่อย่างงี้เดี๋ยวพี่ทำสามจอแล้วก็โทรไปหาพี่โอมไว้ว่าโอมโอมก็เตรียมของก๊อฟก็เตรียมของแล้วก็สอนกันสนุกออก
ครับ อ๋อสนุก
ดีไหมมัน
เออดีครับ ดีครับผมดีครับ
มันยากไหมมันยากจริงๆมันยากไหมไอ้ไอ้ปู ทูน่าสลัดอะไรเนี่ยยากไหม
ไม่ยากครับ ไม่ยากเลยครับผม
อันนี้ฉันสัญญาแล้วนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันจะเตรียมไม่เดี๋ยวอ่ะห้าสี่เธอฉันว่าฟุกสัญญากับพี่แล้วนะว่าเราจะสอนกัน
มัน ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหน
ได้เลยครับ
อย่างนี้ฟุกบอกล่วงหน้าสักวันหนึ่งสมมติว่าพี่ก๊อฟเออหลอกทีมงานว่าเนี่ยจะทำแล้วเดี๋ยวพี่ก็ซื้อของมาเตรียมอย่างที่บอกใช่แล้วเราก็ไลฟ์สดกันอย่างเงี้ยแล้วก็ทำ
ได้ครับ เออ
แล้วฉันก็ลองแจกยานแจกแม่บ้านดูว่าเอออย่างเงี้ยว่า
อาครับ <chuckles> ดีครับ
เออ
ดีครับ ดีครับผม
อ่ะเอางี้ขายของก่อนแล้วแล้วใครอยากทาน
ครับ
ทูน่าสลัดอะไรเนี่ยเรียกไม่ถูกเอาใหม่เรียกชื่อมันชื่ออะไรนะ
ครับ ทูน่าสลัดเลยครับ ก็คือใช้ ส ทูน่าสลัดแครกเกอร์แหละครับผม
ทูน่าสลัดแครกเกอร์ที่ตั้งชื่อเลยว่าเจ้าแก้มก้อนทูน่าสลัดแครกเกอร์ถ้าอยากทานเนี่ยต้องสั่งอะไรยังไงที่ไหน
ใช่ครับผม <chuckles> ครับ ก็คือ ติดตามที่ อ่า ไอจีครับ fluke underscore cooking ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเปิด
อ่า
Pre ว่าเราจะเริ่มขายวันไหน คือเวลาเราจะขายเราก็ต้องดูว่า วีกนั้นเราว่างวันไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเตรียมของเยอะครับผม
หรอ
บางทีเราทำ
แล้วทำนานไหม
เราทำเป็นร้อยถ้วย ก็นานนะครับ บางทีก็จะ ท ใช้เวลาแบบหลายชั่วโมงมาก ก็เกือบทั้งวันน่ะครับเวลาทำ
สัญญานะเราอยากเห็นเธอทำเราอยากทำไปด้วย
ได้เลยครับผม ได้ เดี๋ยวจะมาสอน
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวพี่จะใส่ผ้ากันเปื้อนน่ารักอะไรน่ารักน่ารักเลยแล้วก็แล้วก็ทำไปด้วย
เป็นลายอะไรดีครับ เป็นลายอะไรดีครับ?
เอออ่ะดีมากเรานัดกันแล้วจริงคืออย่างนี้ปกติเวลาคุยเราก็จะนัดไปเรื่อยนอกจากทำอาหารอ่านหนังสือแล้วเนี่ย ทำอะไรอีกทำอะไรอีกนอกจากนี้
แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าวันอื่นก็จะเป็นทำงานบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนวันนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบมาไลฟ์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็จะมีแบบบางทีก็ไม่ได้ทำอะไรแบบมาก มากมาย ก็จะแบบมีแค่เนี้ยแหละ กิจกรรมเล่นเกม อะไรอย่างเงี้ย ที่ ที่บอกไป
ทุกครั้งที่เธอไลฟ์หรืออะไรเธอขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์บ่อยมากเลยฟุกเธอรู้ใช่ป่ะ
ครับผม ก็ ก็คือแฟนคลับเขาก็จะแบบช่วยกันแบบว่าดัน Trend ขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็น่า ครับผม
เวลาแฟนคลับดันเข้าไปอ่ะได้ได้เข้าไปส่องทวิตเตอร์มั่งมาได้ตอบได้อะไรมั่งมา
ส่องตลอดครับ เห็นตลอด คือบางทีเราเห็น แต่บางทีเราก็แบบอาจจะไม่ได้ไปตอบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เห็นทุกอัน
งั้นงั้นใช้โอกาสนี้ใช้โอกาสนี้ขอบคุณแฟนคลับที่ไปช่วยกันดันทวิตเตอร์หน่อย
ได้ครับ ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุก ๆ คนนะครับที่รักแล้วก็เอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นฟลุ๊ค แล้วก็พี่โอมนะครับ ที่ช่วยกันเล่นแท็ก แล้วก็แบบดันให้ขึ้นแท็ก ขึ้น Trend ตลอดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
เออเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งแฮชแท็กโอมฟุกดาดฟ้ามาแค่นี้หรอไปทำอะไรคู่กันบนดาดฟ้าคืออะไรอ่ะ
<chuckles> ไปเปลี่ยนบรรยากาศครับผม เราก็ไปถ่ายรูปบนดาดฟ้า คือวันนั้นน่ะ
ปกติเวลาพี่ไปดาดฟ้าพี่น่าจะไป
<chuckles> ไปทำอะไรครับ
ตากผ้า ซักผ้าปูที่นอนสุนัขเยี่ยวรถก็ไปตากไปท
อ๋อ คือ <laughs>
ไปเปลี่ยนจริงเธอเธอเลี้ยงสัตว์มาเธอเลี้ยงสัตว์มา
เลี้ยงครับเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงอะไร
เลี้ยงเลี้ยงหมากับแมวครับเลี้ยงหมากับแมวครับ
ฟลุกเลี้ยงอะไร พี่เลี้ยงหมาหมาเยี่ยวบนเตียงนอนทุกวันเลยอ่ะเธอเลี้ยงเธอเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรเธอเลี้ยงหมาพันธุ์อะไร
ต้อง พันปอมครับผม
อ๋อปอมปอมก็จะเห่าหน่อยเนอะพี่
ครับ ใช่เห่าเห่าเก่ง
พี่เลี้ยงบีเกิล ฉี่อย่างเดียวเลย
<chuckles> จริง
ฉี่แบบ มีอยู่อาทิตย์หนึ่งเล่าให้ฟังคนไม่อยากรู้แต่อยากเล่าใช้ผ้าปูที่นอนไปสามเซตฉี่ทั้งอาทิตย์เลยไม่มีที่นอนดูอ๋อเลี้ยงสัตว์ด้วยน่าจะดีนี่
ครับ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนไปตรงนี้ดาดฟ้า
ครับ
เออกลับมาเรื่องดาดฟ้าพี่แค่สร้างเรื่องแหละไปทำดาดฟ้าเร็วๆ
ครับ ก็คือไปถ่ายรูปบนดาดฟ้าแล้วก็อ่าวันนั้นคือเหมือนก็แบบปล่อยมาแค่รูปเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเหมือนแฟนคลับเขาก็อยากเห็นว่าเฮ้ยมันต้องมีมากกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าสร้างแฮชแท็กขึ้นมาแบบว่ามีแค่นี้เหรออยากให้แบบมีมีปล่อยรูปมาอีกอะไรเงี้ยครับผม
คำถามสู่รู้ค่ะ
ครับ
ดาดฟ้าบ้านใครอ่ะ
เนี่ยแหละครับของคนกันเองเนี่ยแหละครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผม
ขี่คอกัน
นี่ พี่ไม่อยากถามเลยที่แม่ทำไมต้องขี่คอกันด้วยอ่ะ ตัวติดกันขนาดนั้นได้ยังไงไหนเล่าสิ
ไม่ได้ขี่ซะหน่อยบ้าดูผิดปะครับผม
เอารูปเอารูปขึ้นมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหารูปก่อน
อ๋อ
ไม่มีคนบอกว่าปกติอ่ะพี่โอมาชอบแอบถ่ายรูปฟลุกตอนหลับตอนเผลอจริง
อ๋อไม่รู้เหมือนกันบางทีเขาแอบถ่ายเราจะเห็นบางทีคือแบบว่ามีมีมันหลุดมาแล้วว่าแบบเขาแอบถ่ายอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่กล้าถามเขานะว่ามีรูปเรา ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
รูปนี้คืออะไร
วิรูปตัดต่อปะครับเนี่ยเหมือนรูปตัดต่อเลย
หนูหน้าหนูใสแบบนี้หนูโกหกไม่เนียนเชื่อไหม
<chuckles> อ๋อโอเคครับ
โกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ ดูดิดิโอ้
อ๋อ
เดี๋ยวนะพี่ขออนุญาตก่อนนะพี่ขอไล่ทีมงานออกจากห้องไปก่อนวุ่นวายมากคืออย่างนี้ไปต่อฟลุ๊กเขาแอบถ่ายโอมแล้วโอม
ครับ ครับ ครับ
ไอโอมเขาแอบถ่ายฟลุ๊กแล้วฟลุ๊กก็เคยแอบถ่ายโอมบ้างไหมเคยแอบถ่ายเขาบ้างไหม
แอบถ่าย แอบถ่ายแอบถ่ายไม่เคยได้พี่โอมเขาจับได้ตลอดบางทีอย่างเงี้ยเรายกกล้องขึ้นมาถ่ายอย่างเงี้ยปุ๊บเขาก็จะแบบเนี่ยทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
จริงเหรอ เขาไวเขาไวหรือว่าเราโป๊ะ
เออเออ เราน่าจะโป๊ะครับผม
จริงเพราะว่าเท่าที่คุยกับโอมโอมเขาไม่น่าไวโดนหลอกง่ายเหมือนกัน นี่
ใช่ค่ะ
ล่าสุดล่าสุดบอกว่ามีเอ่อยูยูเอ่อ YouTube Channel ของตัวเองช่องอะไร
อ๋อมี YouTube Channel ใช่มี YouTube ด้วยก็เป็นอ่าช่องที่แบบว่าถ่ายแบบว่าวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นกิจกรรมที่เราอยากให้แบบแฟนๆได้เห็นว่าเราทำอะไรบ้างนอกจากไปทำงานเห็นหน้าจออะไรเงี้ยอยากเห็นแบบว่าให้คนอื่นเห็นแบบเราหลังกล้องบ้างอะไรเงี้ยครับ
ดีแฟนคลับจะได้คิดถึงพี่ว่ายิ่งช่วงเนี้ย
ใช่ครับ
หลายคนต้องอยู่บ้านเราเองก็ออกงานได้น้อยเนาะการทำอย่างนี้มันก็ทำให้แฟนคลับ
ครับ
หายหายคิดถึงอ่ะแล้วก็จะได้เหมือนอัปเดตด้วยอ๋อพี่ฟลุ๊คทำอะไรอยู่
ใช่ใช่ครับ ใช่ๆ
อ่ะไปติดตามได้ที่ไหนเผื่อชาวดาราเดลี่ยังไม่รู้จะได้บอกกันหน่อย channel ชื่อว่าอะไร
ก็สามารถไปติดตาม channel Fluke นะครับ ชื่อว่า Fluke Natouch ครับผม เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
ไป search ในยูทูบได้เลยครับ
ไม่น่าไม่น่าจะยากเดี๋ยวแฟนคลับถามมาอุ้ยแฟนคลับถ้าหมดโควิด
ครับ
สิบเก้า จะทำอะไรเป็นสิ่งแรกเออ
อืม ก็คงพาพี่โอมไปเจอกับทุกคนครับผม
หายใจ
<chuckles>
ใจ
พี่ก๊อฟเป็นไรครับ
ฉันนะมันมีคำถามอยู่ประมาณสี่คำถามเว้ยแล้วมันจะมีชื่อโอมฉันก็เอาคำถามโอมไว้ก่อนเธอตอบคำถามแรกก็โอมเลยฉันก็เลยอ่ะ
ครับ ครับ อ๋อ อ้อ
เนี่ยพวกต่อนะจะชวนโอมมาทำคอนเทนต์ YouTube ร่วมกันไหมคำตอบน่าจะได้แล้วขนาดเขาออกวันแรกเขายังมาเลยเออมาไหมถ้า
ได้เลย <chuckles> ครับผม
ถ้าคิดว่าจะชวนมาน่าจะทำเรื่องอะไรกันเออ
เห็นแฟนคลับบอกว่าอยากให้ทำแบบว่า ถ้าเป็น Fan Day กัน หนึ่ง วัน อย่างเงี้ย สมมุติว่าเป็น Fan Day กัน หนึ่ง วัน อยากจะทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องสมมุติ
อ้าว ไม่ <chuckles> มันต้องสมมุติ สิ
ไม่ต้องสมมุติดิไม่ก็ทำเลยไม่หมายถึงว่าทำเลยลองดูเออ
อ๋อ ทำเลยลองดู ก็ถ้ามีโอกาสถ้าคิวพี่โอมเขาว่าง
นี่ไงนี่ไงฉัน ฉันเดี๋ยวฉันแฟนคลับใจเย็นนะเดี๋ยวฉันทำสามจออาจจะยังต้องแยกตัวกันแต่เราจะทำอาหารร่วมกันสามคนโดยมี
ดีครับ
น้องฟลุ๊คสอนเนาะแผนปริญญาโท
ครับผม
แผนปริญญาโทเป็นไงบ้างเห็นว่าจะเรียนปริญญาโท
ตอนนี้เพิ่งสอบสัมภาษณ์ครับ รอประกาศผลครับผม
ที่ไหนเอ่ยบอกได้ไหมเอ่ยหรือว่า
ที่ตอนนี้อ่า ได้ บอกได้ครับ ก็ไปสัมภาษณ์ที่จุฬามาครับผม
คณะอะไรอะครับ
เป็น อ่า คณะของ เป็นคณะบัณฑิตวิทยาลัยครับ มันเป็นสาขาอินเตอร์ครับผม ก็เป็นแบบภาษาอังกฤษ เป็นภาษานานาชาติ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าภาษาดีภาษาต้องดี
ครับ ก็ไม่ได้ อ ก็ ก็ ก็ไม่เชิงว่าดีขนาดนั้น แต่คือเราชอบเรียนแบบว่าในแนวเป็นแบบภาษาศาสตร์ เป็น Linguistics เลย อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันก็จะแบบไปต่อยอดได้ สิ่งที่เราอยากเรียนครับผม
เอางี้ที่ถามมาจะได้ให้ทักทายคือจริงๆอ่ะแฟนคลับฟลุ๊กมีเอ่อมีมันทั้งจีนแล้วก็นานาชาติเลยอ่ะถ้าภาษาอังกฤษดีขนาดเนี้ย
ครับ
ทักทายเขาหน่อยอยาก
โอ้โฮ
say hello good morning เฉยๆก็ได้ถ้าไม่ไหว
ฮัลโหล โอเคครับ โอเค <chuckles>
ถ้า เราทักทายดูเรา
Hi guys, good morning.
say hello ดู
โอเคครับ Hi guys, good morning. I'm Fluke. How are you? Okay. Hope to see you guys soon. ครับ
เออ
ครับ
เออ
โอเคครับ
Can you count how นี่ Can you count how many times you said Om
เออนับ
How many time โอ้
many many times <laughs>
Uncount เออ uncountable time ครับผม นับไม่ได้
นี่เอางี้จริงๆก่อนหน้าที่เราจะติดโควิดกันเนี่ยเออมีติดกักตัวโควิดกันมันมีโปรแกรมใช่ไหมที่น่าจะทำเขาเรียกอะไรแฟนมีตกันถูกไหม
อ๋อ ใช่ ช่วง จริง ๆ มันก็เป็นแบบช่วงกิจกรรม fan meet อะ ช่วงเดือน เดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี้ยครับ แต่ว่าด้วยโควิด อะไรเงี้ย ก็ต้องเลื่อนไปก่อน
ก็หลังโควิดก็น่าจะได้เจอกันเนาะ
ก็ ใช่ครับก็ถึงบอกว่าหลังโควิดเดี๋ยวจะได้พาพี่โอมออกมาเจอกับทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า
พี่สมัครพี่สมัครไปแล้วนะว่าแฟนมีตให้ชวนพี่ไปเป็นพิธีกร
โอ้ได้เลยครับพี่ก๊อฟ
เราจะได้ไปเล่นเกมกันไหมเพราะฉันกำลังจะเล่นเกมเพราะว่าอย่างนี้อ่ะช่วงนี้เมาอยากจะนินทาอะไรโอมหนึ่งเรื่องให้นินทาหนึ่งเรื่อง
ให้นินทาหนึ่งเรื่องนะครับผมอืมจริงๆพี่โอมเขาร้ายครับผม
ยังไงไลฟ์ไลฟ์ยังไงไหนเล่าซิเล่าซิ
เขาจะชอบขี้แกล้งเขาจะชอบขี้แกล้งแล้วเขาก็จะแบบยิ้มแบบว่าอืมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะฉันจะเมาส์วันก่อนที่ฉันคุยกับนางใช่ปะก็ชวนเล่นเกมกติกาพี่เป็นอย่างนี้เว้ยพี่ก็จะบอกว่า
อืม ครับ
ถ้าถ้าโอมแพ้ใช่ปะโอมอ่ะต้องเต้นเจนนุ่นโบพี่ก็จบอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เล่นเกมแล้วนางชนะ
ครับ
พอนางชนะนางก็ไม่ต้องเต้นนางส่งข้อความมาทุกวันเลยว่ะว่าให้ว่าให้พี่เต้นเจนนุ่นโบพี่ก็จะบอกเฮ้ยโอมกติกาคือถ้าโอมแพ้โอมเต้นแล้วจบไปแล้ว
อ่ะ ครับครับ
โอมทวงร้ายตอนนี้พี่ก็เลยมาเล่นกติกากับเอ่อฟลุกว่าเราจะเล่นเกมใบ้คำกันห้าคำมีเวลาสองนาที
ครับ ครับผม
ต้องทำให้ได้ห้าคำ
ครับ
ถ้าแพ้ฟลุกจะทำอะไรให้แฟนคลับ
เออ
โอ้ เอ๊ะถ้าฟุก
เออ
ไม่งั้นต้องเต้นเจนนุ่นโบนะซึ่งพี่ว่ามันเอาแล้วตอน
ฟุกต้อง
เออ
นี้มันมีอะไรอินอินอะ ติ๊กต็อกแต่ TikTok มันอินเร็วต้องทำหนึ่งอย่าง
อันนั้นส่งลูกหูกระตรงหูกระต่าย
ไม่เอาไม่เอาต้องเต้นเลยเดี๋ยวให้เต้น
แม่อย่าบังคับ
เต้นอะไร พี่ก็อยากให้ทำอะไรพี่ก็อยากให้ทำอะไร
แม่ทำส้มหยุดเลยเอ้ย
อ่ะเอางี้คิดไว้ก่อนแต่ว่าถ้าแพ้ต้องทำอะไรบาง
ครับ
ถ้าแพ้ตอนท้ายให้พูดว่าส้มหยุดมันหยุดโดยไม่มีอะไรกัน
อย่าง
<laughs>
หนูจะต้องพูดว่า เธอ
ส้มมันหยุด
ส้มมันหยุด มันหยุดโดยไม่มีอะไรกัน
ไม่มีอะไรกันแค่นี้
แล้วงูแล้วงูก็รัด ถ้าถ้าแพ้ต้องพูดอันนี้นะ
อ่าโอเคครับโอเค
เออ โอเค
ถ้า
อาเตรียมตัวนะ
ถ้าฟุกชนะพี่ก๊อฟต้องพูดใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงแอะแอะมามาเวเดียวกันเลย เดี๋ยวพี่ทำอะไรก็ได้แหละแต่พี่ไม่เต้นแค่นั้นพี่เต้นไม่ได้พี่นับแปดไม่เป็น
<laughs> อ่า <laughs> อ๋อ
อาเตรียมตัวเราจะจับเวลาคุณผู้ชมที่อยู่นะกติกาคือเดี๋ยวโอมอ่ะตอนนี้ทางทีมงานซึ่งพี่ก๊อฟไม่รู้คำได้ส่งคำให้โอมแล้วห้าคำเออฟุก
โอเคครับผม ครับผม
โอ้โห
ขอโทษโอมคือใครมัวแต่ติดโอมส่งให้
โอเคครับ
ฟุกไปแล้วห้าคำแล้วเดี๋ยวฟุกจะต้องเอ่อใบ้คำภายในสองนาที
ครับ
พร้อมไหมฟลุกพร้อมไหมฟลุก
ครับผม พร้อมครับพร้อมครับ
อ่าทีมงานทีมงานจับเวลาอ่ะพี่พร้อมจับเวลาครับ
ที่เขาเอาไว้ดูดเอาไว้อมครับไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
นมดูด หลอดหลอดหลอด
ที่เขาเอาไว้อมอะครับ
ไอติม
ไม่ใช่ฮะ
อะไรไม่อม อะไรกล้วยอะไร เอาอีกไม่อีกไม่อะไรไม่อม
เอาไป
เป็นของหวานครับเป็นของหวาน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 
อมยิ้ม
เออ
เออ
อมยิ้มมาครับผม อ่าอันที่สอง เป็นของกินนะครับ อาหารญี่ปุ่นครับ เป็นเส้น เป็นเส้น เออ สามารถดึงเป็นเส้นได้
โซบะ บะหมี่ก๋วยเตี๋ยว
ถูกต้องครับ เอ๊ย เมื่อกี้อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
ตอบอะไร พี่ก๊อฟตอบอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
โซบะ
เพลงของวงใจแอ้นน่ะพี่
ปูอัด
อ้อ ปูอัด ถูกต้องครับ
ใครใครจะเกิดทันอะ
พี่ก๊อฟไง
คำที่สาม
อัน อัน อันที่ สาม อันนี้เราทำอะไรครับเนี่ย
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
ว่ายน้ำในไหน?
ว่ายน้ำในทะเลในแม่น้ำ
ไม่ไม่ใช่
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ ถูกต้องครับผม
สามคำแล้วว่าเวลาดีมากเลยทำไงดีอะ
อ่า
คำที่สี่
ผีผี ผีไทยครับ ผีไทย
กระสือกระหังปอบปอบหยิบ
ที่ชอบลง ที่ ผีปอบครับ ถูกครับ
ผีปอบได้แล้วเหรอผีปอบ
ถูกครับ
ชอบลงโอ่ง
คำสุดท้าย
อันสุดท้าย อันนี้ทำอะไรครับ?
กินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่
ไม่ ๆ ๆอะ
ตะเกียบ
เม็ดขาว ๆ อะครับ
ข้าว
ข้าวอะไร เป็นข้าวพันธุ์หนึ่ง เป็นที่แบบ ข้าว ข้าวอะไร เขาจะอธิบายว่ายังไงดี <chuckles>
เร็วมันจะหมดแล้วข้าวอะไร
ข้าว ข้าวอะไร ถ้าฉีดน้ำหอมแล้วมันจะเป็นยังไงครับ?
ข้าวหอมมะลิ
ถูกต้องครับ
ครบแล้ว แต่โอมแบบหนึ่งนะคำฟุกฟุกฟุก
<chuckles>
คำที่หนึ่งอะ
ครับ
อมยิ้มอ่ะแล้วเธอเริ่มด้วยอมเลยอ่ะฉันก็งงว่าจะพูดคำว่าอมได้เลยเหรอ ดังนั้น
ไม่ <chuckles> อ๋อ ขอโทษครับ หลุดไปใช่ไหมอันแรก
ที่เอาไปนี่คือไอ้ไอ้ที่บอกถ้าพูดคำว่าอมยิ้มคือ ดังนั้น เธอทำได้เวลาเดี๋ยวเอาเวลาก่อนเวลาดีเวลาดีเลยเวลาคือ
อย่ามาทางนี้
เวลาคือหนึ่งนาทีสามสิบหกวินาทีแต่ว่าต้องโดนปรับไปสามสิบวินาทีเพราะว่าคำแรกดังนั้นเธอแพ้
อ๋อ อ๋อ โอ้
เดี๋ยว
แบบนี้ก็ได้เหรอครับ
แฟนคลับห้ามห้ามตำหนิว่าเราโกงน้องนะแต่คำแรกอ่ะตลกมากเลยแล้วอันนี้ก็งงไปช็อตหนึ่งว่าอ้าวก็มีคำว่าอมไปแล้วมันก็พูดไม่ได้ดิ
ครับ
อะไร
อ๋อเออ
แล้วแล้วแล้วผีปอบ พูดผีผีปอบคือผีอ่ะก็ผีปอบเธอจะพูดว่าผีไม่ได้
แพ้เหรอ
แพ้จ้ะโอมแพ้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ โดนปรับแพ้เฉย
สนสนสนใจแต่ ฟุกหนูแพ้ลูก
ครับผม
แล้วก็ พี่ชอบข้าวพันธุ์ใหม่มากไม่แต่ว่าคืออย่างนี้น้องเนี่ยเป็นคนสื่อสารท่าทางเยอะเออ ฟลุกจะไม่ค่อยอธิบายฟลุกจะแบบท่าทาง
อาครับผม
แต่ยังไงก็ตามพี่รู้สึกว่าเดี๋ยวนะ <laughs> แฟนคลับเอาแฟนคลับเอายังไงแฟนเดี๋ยวเราเราจะดูว่าผลการตัดสินเนี่ยแฟนคลับจะยังไง
ครับผม
ตอนนี้มันคือได้สามคะแนนสามข้อแค่นั้นไงหนูแพ้ลูก
เอาหนาให้เขาขับเขาเรื่องอยาก
เอามาเอาเอาหน้ามาใกล้ๆขยับหน้ามา
เอาหน้ามาใกล้
เออแล้วก็พูดว่านะ
ๆ ครับ
ส้มมันหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น มันหยุดแล้วงูก็ลัดอย่างเงี้ยพูดยาวเลยนะ
ครับ
หนึ่ง สองสาม
ส้มมันหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น ฉันโดนงูรัด
inner ไม่ได้เลยอ่ะต้องไปซ้อมต้องไปซ้อมมาใหม่นะ
ต้องไปซ้อมแหละ ฟลุ๊คต้องยอมพี่ก๊อฟแหละอันเนี้ย
ใช่ต้อง
<chuckles>
นี่แหละนี่แหละคืองี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนาะเราเอาน้องฟลุ๊กมาไลฟ์กันเพราะว่าจะได้หายคิดถึงเนาะฟลุ๊กก็จะได้
ครับผม
มาพูดคุยกับแฟนๆด้วยอ่ะช่วงท้ายๆให้ฟลุ๊กให้กำลังใจหน่อยพี่ว่าทั้งแฟนคลับทั้งคนไทยและคนทั่วโลกแหละเราก็อึดอัดอยู่กับการถูกกักตัวอยากให้ฟลุ๊กให้กำลังใจแฟนคลับและผู้ผู้ผู้ชมทั่วไปหน่อยเชิญครับ
ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม สำหรับใครที่ประสบปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ก็ขอให้ ฟลุ๊คก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ที่สำคัญก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวคิดว่าสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเนี่ย หวังว่าเราจะได้มาเจอกันนะครับผม
แน่นอนว่าสถานดีขึ้นนะเอ่อฟลุกสัญญากับเราไว้หลายเรื่องมากเรื่องที่หนึ่งคือเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นวันไหนที่ทำอาหารบอกเราล่วงหน้าเราจะทำอาหารร่วมกันอีกรอบนึงนะแฟนคลับเตรียมตัวนะ
ได้ครับ
เราจะได้ดูฟลุก
ครับผม
พี่กอล์ฟและอาจจะมีโอมถ้าเราว่างตรงกันมาทำอาหารด้วยกันอันที่สองคือ
ได้ครับ
เดี๋ยวพอเราเลิกกักตัวเกมที่พี่กอล์ฟเล่นอ่ะอีกหน่อยเราจะทำรายการไปเจอน้องเนี่ยแล้วเล่นเกมอย่างนี้จริงจังแล้วก็มีลงโทษจริงจังเออเราจะได้มีอะไรสนุกสนุกเล่นกันในสังคมของพวกเราเนาะอ้าววันนี้ขอบคุณฟลุกไหนมีอะไรไหน
อ๋อ ดีครับ ครับผมพี่ก๊อฟ
แป๊บนึงนะลูกคุยกับผู้จัดการไว้ว่าเดี๋ยว
ได้ครับ
อุ๊ย
จะชวนน้องมาไลฟ์คู่กัน
แฟนคลับคะนี่คือการประกาศครั้งแรกของวงการทำไม ยิ่งใหญ่ไปนอกจากจะเขาเรียกอะไรทำอาหารแล้ว มีการปล่อยตัวแล้วว่าเราจะให้โอมและฟลุกมาไลฟ์สดคู่กันในดาราเดลี่ของเรารอติดตามปรบมือ
โอ
แล้วต้ ลกคือฟลุกบอกอ้าวไม่เห็นบอกฟลุกบอกไม่รู้ตัวมาก่อนเลย
เออ นี่ไม่เห็นรู้ตัวมาก่อนเลยนี่คือแบบว่าเซอร์ไพรส์มาก
ไม่ไม่คือมันระหว่างที่เราไลฟ์สดเราพยายามติดต่อโอมกับพี่นิวแต่ว่าเขาเขา
อ๋อ
เขาก็ยุ่งแล้วเขาไม่ตื่นกันเพราะเราไม่นัดไว้ตอนแรกเรากะเซอร์ไพรส์ก็เลยเกิดว่าเราจะอีนี่เราจะมาแบบร่วมกันเนาะอย่าอย่าเกลียดพี่ก๊อฟนะ
อืม
จำพี่ก๊อฟที่รังแกน้องได้แล้วเนาะ
จำได้ครับ จำได้ จำขึ้นใจเลยครับ
แฟนคลับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะไปหารูปรูปนั้นฉันจำได้นะน้องใส่เสื้อสีดำแล้ว
แต่แม่หน้าเปลี่ยนแล้วนะ
โนปีที่แล้วเองปีที่แล้วเนาะไอ้ไอ้หนังเรื่องนั้นอะ
ไม่นานใช่ ใช่ ๆ พี่ก๊อฟต้องไปหาดู
ต้องไปหารูป
ไม่นานไม่นานครับ ไม่นาน ไม่นาน
บอกว่าหน้าพี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนหน้าทุกหกเดือนไง
อ๋อ
เป็นพี่ก็แบบนี้ว่าจะเปลี่ยนหน้าอีกอ่ะฝากสุดท้ายแล้วฝาก
<chuckles>
งานฝากงานฝากของฝากทุกอย่างเลยเชิญครับน้องฟลุ๊ก
ก็ตอนนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็จะมีงานมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ก็ยังไงก็ขอฝากติดตาม อ่า ช่องทางการติดตามของฟลุ๊คก็เป็น Instagram Twitter นะครับผม ฟลุ๊คณทัศน์นะครับผม ส่วนผลงานการแสดงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี อ่า ซีรีส์ปลายปีนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณฟลุ๊กนะครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เขามาน่ารักน่ารัก
เลิฟ ๆ เลิฟๆ
เลย
อืม
ว้าว
นะ ขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับไว้เจอกัน โอเคครับ ขอบคุณน้องฟลุ๊กมากฉันก็นึกตั้งนานว่าเจอน้องเนี่ยนะตอนนางเล่นเล่นหนังแล้วฉันไปสัมภาษณ์แล้วก็เป็นแบบเด็กน้อย ปั๊มนางกอดน้องจริงจริงคุณผู้ชมคือน้องก็มากับทีมงานใช่น้องก็หน้าตาน่ารักเลยกอดนางกันอะแล้วก็กอดนางในรูปเดี๋ยวไปหารูปไปเดี๋ยวจะลงใน
ปูยี่ปูยำเนาะ
กอดมีการมีการแกล้งน้องเกิดขึ้นฉันนึกได้อ๋อแต่แต่ตอนนั้นอะผมน้องเป็นแบบผมม้าสั้นๆแล้วก็หน้าใสๆปากแดงๆเดี๋ยวฉันไปหารูปนะแล้วฉันก็จะลงใน
นางหน้าแกล้ง
ไอ จี ดังนั้นไปตามไอ
วันนี้
จี ฉันด้วย
วันนี้มีคนชมแม่เยอะมากเลยขอบพระคุณทุกคนเลย
ก็ไปบอกให้เขาจ้างฉันวันนี้เขาเรียกอะไรวันที่ เป็น
fan meeting
เออ fan meeting
เออ
เนาะ
อ่ะขอบคุณค่ะวันนี้
วันนี้ขอบคุณดีกว่าแต่ว่าฝากประชาสัมพันธ์หน่อยวันพุธวันพุธหน้านะวันพุธวันพุธที่หกอ่ะเป็นวันหยุดเหมือนเดิมพุธนี้แหละเชนกับ เอ็ม ดี เออ
จากซีรีส์เรื่อง
My Engineer.
My Engineer มีช็อปมีเกียร์มีเมียได้ยังวะ
มีเมียหรือยังวะ
จะมาคู่กันดังนั้นใครที่เป็นแฟนคลับติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปดูย้อนหลังใน YouTube หน่อยเราสัมภาษณ์น้องๆเยอะมากเลยไปดูที่ YouTube นะครับ Dara Daily Official วันนี้ลาแล้วล่ะสวัสดีนะจ๊ะ
บ๊ายบาย